เอาละครับท่านผู้ชมวันนั้นเปิดไฟแล้วใช่ไหม
เอาละค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เห็นตอนนี้เปิดไฟเชฟให้กระทะ
พร้อมมาก
เชฟให้กระทะนิดหนึ่งท่านผู้ชมตัวเมี่ยง ปลาทูน่าจริงๆแล้วก็จะเป็น
ๆเมนูแรกก็คือเมี่ยงปลาทูน่านั่นเอง
ใช่คือปลาทูน่าจะเป็นปลาทูเป็นปลาน้ำลึกปลาปลาทะเลซึ่งมีโอเมก้าค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อือฮึ
นะครับก็ดีสุขภาพเช่นเดียวกัน
ไขมันต่ำ
ไขมันต่ำ
ค่ะ
แต่แต่ว่ามีผลไขมันต่ำนะครับไขมันอย่างเดียวนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมมีถั่วนะครับตอนนี้ก็เป็นแคชชิวนัทกับเม็ดมะม่วง
ค่ะ อ่าโอเค
นะก็เดี๋ยวให้
ก็คือจะทำการคั่วก่อนใช่ไหมคะ
คั่วก่อน ค่อยๆโรสเบาๆ ผมจะให้ ตรงนั้นค่อยๆค่อยๆค่อยๆคนถั่วเบาๆ
โอเค
นะตอนนี้ก็ผมเองก็ใส่นี้เกลือไปนิดหน่อยท่านผู้ชม
อ่ากำลังจะถามพอดีค่ะว่าเราต้องใส่เกลือหรือเปล่า
นะ นะเวลาโรสเดี๋ยวพอดีเลยท่านผู้ชมเสร็จแล้วก็เป็นนั่นได้เลยทีนี้เครื่องปรุง เรามาดูเครื่องปรุงดีกว่าเครื่องปรุงผมที่จะต้องเตรียมไว้ท่านผู้ชมผมใส่ทางนี้ไว้แล้วกันเครื่องปรุงก็จะมีปลาทูน่าและมีพริกขี้หนู มีน้ำตาลน้ำปลาเล็กน้อยนะครับมีต้นหอมมีตะไคร้มีใบมะกรูด
ค่ะ
มะนาวแน่นอน
อืม
แล้วตัวนี้มีขิงอ่อน
โอเค
นะครับตัวนี้สำคัญเลยเดี๋ยวผมจะซอยขิงอ่อนก่อนนะครับท่านผู้ชม ซึ่งขิงอ่อน ผมเป็นคนชอบขิงอ่อนมากๆเพราะว่าขิงอ่อนมันได้เป็นทั้ง มันเป็นทั้ง vegetable นะครับ มันเป็น vegetable เดี๋ยวไฟเบาหน่อยนะครับอ่า
อืมเชฟคะแล้ว
เนี่ย
ปลาทูน่าเนี่ยตามที่เห็นตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยคือจะมีทั้งปลาทูน่าในน้ำแร่ปลาทูน่าในน้ำเกลือในน้ำมันพืชอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีวิธีการเลือกแบบไหน
ครับ ผมว่าเลือกได้นะครับสำหรับจะทำเมี่ยงเนี่ย
ค่ะ
ผมใช้ในน้ำเกลือกับในน้ำมันได้เลยนะครับแต่ในน้ำเกลือก็ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะในน้ำเกลือมันมีความเค็มอยู่เวลาปรุงเข้าไปก็ต้องระวังว่า
อืม เค็ม ว่าเขามีความเค็มอยู่แล้วใช่ไหมคะอ๋อ
อย่าเค็มเกินไป ใช่ครับ เพราะนั้นใน
แต่คือจริงๆแล้วก็คือเลือกแบบไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
มิ ใช่แต่สิ่งที่น่าภูมิใจท่านผู้ชมเชื่อไหมว่า บ้านเราเนี่ยเป็น
ค่ะ
แหล่งที่ส่งออกปลาทูน่าอันดับต้นๆผมผมจำไม่ได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะท่านผู้ชม
อ๋อ ดีมากค่ะ
นะฮะทูน่ากระป๋องที่นิยมทานกันใน อย่างอเมริกาอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
ยุโรปท่านผู้ชมเชื่อไหมว่า ประเทศไทยเป็นรายใหญ่สุด
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
เป็นบริษัทและบริษัทที่ทำธุรกิจปลาทูน่ากระป๋องเนี่ย ตอนนี้เป็นธุรกิจของคนไทยที่ใหญ่สุด
เอ้ยดีมากๆเลยค่ะ
ในโลกนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็หนึ่งน่าภูมิใจพูดถึงเรื่องทูน่าแต่ผมไม่
อืม
จริงๆผมรู้จัก ท่านเจ้าของอ่ะแต่ไม่ได้โฆษณาให้นะถือว่าก็เป็นภูมิใจอย่างหนึ่งนะ
โอเค
เรื่องของปลาทูน่าแต่ก็เล่าให้ฟังนิดนึงว่าผมเคยไปดูโรงงานนะ ทูน่าตัวตัวเท่านี้
ใหญ่มากอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับตัวทูน่าตัวบึ้งเลยแล้วเขาก็ โหท่านผู้ชมเห็นแล้วเป็นกองเป็นภูเขาเลย
อืม
นะครับเขาก็จะไปแช่ทั้งตัวแล้วค่อยมา steam
อ๋อไปแช่ก่อนเหรอคะ
ใช่ครับผมแช่แล้วก็ steam ทั้งตัวเลืยเอาล่ะผมหั่นขิงแล้วเดี๋ยวผมเตรียมเครื่องต่างๆไว้นิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะต้นหอม
อ ม
นะ ตัวตะไคร้เวลาเราทำเมี่ยงเราอาจจะขอ ตัวนี้นิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่เมืองนอกก็จะใช้ได้หมดนะฮะท่านผู้ชม
ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่เมืองไทยเรา
ต้องเอาออกเหรอคะหรือว่ายังไง
มันแข็ง
อืม
แต่อยู่เมืองนอกนะผู้ชม
ใช้ ทุกส่วน
ใช้ได้ใช้ได้หมด ทุกส่วน ผมก็อย่างนี้ก็ได้ท่านผู้ชม
ค่ะ
ไม่ใช้ได้ก็คือผมก็เป็นคนที่ที่สามารถทำอะไรก็ได้ที่ ที่มันดูแล้ว นะ ผมก็เศษผมก็ไม่ไม่ได้เสียของ
อืมโอเคให้เป็นประโยชน์ทุกส่วน
นะ เป็นประโยชน์อย่าลืมว่าตัวไข่ ท่านผู้ชม herb ของเราเนี่ยที่มันมีกลิ่นหอมเนี่ย
ค่ะ
นะครับที่มันมีกลิ่นหอมเนี่ย มันมีน้ำมัน
อืมโอ้ยสดชื่น
มันมีน้ำมันหอมระเหยของเขา
อ่าใช่ค่ะตะไคร้เนี่ยนะ
นะฮะ ซึ่งน้ำมันหอมระเหยก็สามารถที่จะ มีสรรพคุณทางยาได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราจะเลือกถั่วแต่ว่าเราก็มีกลิ่นคล้ายๆว่า
ค่ะ
มีโรสตะไคร้นิดนึงนะอะไรประมาณนี้
อื ม ค่ะ
นะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมซอยตะไคร้ไว้นิดนึง ถั่วก็ได้ เพราะว่าทูน่าเราเราทานได้เลยอยู่แล้วนะครับทูน่ากระป๋องมีการ
ใช่ค่ะ
ปรุงสำเร็จอยู่แล้ว
คือสุกแล้วเนอะ เมี่ยงปลาทูน่าค่อนข้างจะแปลกสำหรับ ตัวหนูเองเพราะว่ายังไม่เคยทาน
ยังไม่เคยทานใช่ไหมโอ้ย
ใช่ค่ะ
ก็คล้ายๆเมี่ยงปลาทูเรานั่นแหละนะครับแต่ว่าเราใช้ปลาทูน่าแทน
อืม ค่ะ
ตัวนี้ถั่วใบมะกรูดเดี๋ยวผม ขอฉีกนิดนึงจะได้จะได้ทานได้ได้ สะดวกคอนิดนึงนะครับแล้วก็ซอยละเอียด เอาละ
ปกติถั่วที่เขาเป็นสีเหลืองๆนั้นคือเขาเอาไปอบเหรอคะ
ไม่ทอดครับ
ทอดอ๋อทอดเลยที่ไม่ใช่คั่วอืม
ทอดหรืออบก็ได้ครับ ทอดหรืออบก็ได้เอาละครับท่านผู้ชมตัวนี้ความเผ็ดหรือไม่เผ็ดท่านผู้ชมก็ สามารถ ใส่ไปได้เอง นะครับวันนี้ผมจะให้ น้องแนทเป็นคนปรุงเมี่ยง เอาล่ะ
โอเค
ตอนนี้เดี๋ยวเชฟขอเก็บตรงนี้ไว้นิดหนึ่งเดี๋ยวเชฟจะ
ค่ะ
ต้องมานั่นนะฮะทีนี้ท่านผู้ชมง่ายนิดเดียวเลยให้น้องเขาเป็นคน ทำ ยำปลาทูน่า
อ้าว
ที่ผมชมชอบกินปลาแล้วนะครับ
อ่ะ
เล็บทูน่าในน้ำ น้ำเกลือ
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมมีทูน่าแล้วนะ แล้วผมก็จะนี่เลย ตัวที่
ตะไคร้ต้นหอมใบมะกรูดอ่ะ
ตะไคร้ต้นหอมใบมะกรูด ใส่เข้าไปก่อน
ใส่ลงไป
นะแล้วที่ขาดไม่ได้คือพริกขี้หนูง่ายมากท่านผู้ชม
พริกขี้หนู
นะ
โอ้โหมีแต่สีเขียวเลยตักไม่ถูก
อันนี้ลอง ฮะมีสีอะไรนะ
มีแต่สีเขียวหมดเลยอันไหนคือพริก
เดี๋ยวทีนี้เราปรุงรสด้วยตัวนี้มันเค็มอยู่แล้วใช่ไหมฮะเรามีน้ำตาลเล็กน้อยนะครับให้
อันนี้อะไรคะ นิดหน่อย
นิดหน่อย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เรามีความเค็มจากทูน่าแล้วเราแต่เติมน้ำปลาเล็กน้อยแค่นั้นเองครับ
อืม
นะฮะ
ต้องอ่า
แต่รสชาติต้อง ต้องมีต้องมีแหละ
ค่ะ
นะ ตัวนี้แหละ มะนาววันนี้ผมไม่ให้น้องแนทบีบมะนาวท่านผู้ชมเพราะเขาบีบเขาบีบมาหลายงวดแล้ว
<laughs>
นะครับตัวนี้ขิง ขิงซอย ผมก็จะใส่ขิงซอยลงไป
อ่าขิงซอยด้วย
เดี๋ยวให้น้องแนทได้ได้คนผสมกันเลย นะครับ อย่างนี้ก็ได้ใส่ตัวนี้ก็ได้ นะครับ นะครับคนให้ให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยคนผสมกันนะคนแบบผสมเป็น ให้เข้ากันเลย เดี๋ยวท่านผู้ชม ผมบีบมะนาวไปเรื่อยๆนะเพราะนั้นก็จะคนไปเรื่อยๆเวลาบีบมะนาวท่านผู้ชมสังเกตว่า คนบีบก็น้ำลายไหล
<laughs>
ไหลไหม
ใช่ค่ะก็คือแบบประสาทประสาทรับรสนั่นเองเราได้กลิ่น
น้ำลายไม่ไหลอาจจะ เขาเขาเรียกว่าน้ำลายสอ
อ่าใช่
อื้อหือ มันต้องนะ
บางทีไม่ว่าอยากกินหรือไม่อยากกินเวลาเห็นยำที่คนกำลังทำยำก็จะแบบ
โอ้โหท่านผู้ชม
น้ำลายสอออกมาเอง
เอากันแล้วเอาเป็นว่ารสชาติมันต้อง เปรี้ยวเค็มหวาน นะครับมัน
อ่า
สำคัญมันจะต้องสุดท้ายนะครับเพราะนั้นถั่วที่ถั่วที่คั่วผมจะเอามา ใส่ครกนิดนึงให้บุให้ บุหยาบๆท่านผู้ชมให้มี texture นิดนึง อ่ะ
หอมมาก ใช่
โอ้โหท่านผู้ชมถั่วคั่วใหม่ๆนะ
เป็นไงคะ
ที่คั่วใหม่ๆเนี่ย เดี๋ยวก่อน
อือหือ
นะ ท่านผู้ชมถั่วคั่วใหม่หอมมากแล้วก็ค่อยๆโรยไปนะครับ
หอมมาก
ถั่วถ้าเกิดเป็นไปได้ท่านผู้ชม โดยเฉพาะอากาศในเมืองไทยต้องระวัง
ค่ะ
ถ้าเกิดได้คั่วใหม่แล้วก็ใช้ สองสาม วัน ไม่เกินอาทิตย์จะเหมาะมาก
อืม
ถ้าเกินเกินอาทิตย์ไปแล้วเนี่ย
ต้องระวังนิดนึงใช่ไหมคะ
มันก็จะเกิดสาร อัลฟาท็อกซินได้
อืม
นะครับ คือก็เป็นหืนเนี่ยต้องลำพึงระวังนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็
เพราะว่าอาจพอมันชื้นหืนอาจจะเกิดเชื้อราได้ใช่ไหมคะ
ใช่ เดี๋ยว
อ่ะลองชิมนะคะ
อืม
เป็นไงคะ
ผมเติมนิดนึง เติมหวานเล็กน้อย
อ่า
อ่าฮะ เติมเค็มอีกนิดหน่อย เอาละ แล้วก็ สุดท้าย อีกนิดเล็กน้อย เอาละฮะท่านผู้ชม
น้ำลายสอจริงๆนะคะเวลาบีบมะนาวเราเนี่ย
ผมว่า คือเมี่ยงตัวนี้มันต้องถั่วเยอะนึง
อ่าเพิ่มความมัน
เอาละฮะ ผมว่าเรียบร้อย แล้ว คนปรุงยังไม่รู้เลยว่ารสชาตินะ
อ่ะ
อยากชิมไหมถามจริง
อยากชิมค่ะ
คนอย่างเดียวอ้าว
<laughs> ไม่มีการปฏิเสธนะคะ
ท่านผู้ชม ต้องให้ต้องให้คน ที่เขาปรุงเนี่ย
โอเค
นะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ว่ารสชาติพอใจหรือยังถ้าเกิดเป็นที่บ้านนะท่านผู้ชมผมขยำไปแล้วผมใช้มือขยำไปแล้ว
อืม อืมอร่อยมาก
เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันดีกว่า
โอ้แล้วก็ เคี้ยวโดนเม็ดถั่วเลย
ท่านผู้ชม โดยใช้ ท่านผู้ชมครับโดยใช้ตัว ใบชะพูนี่แหละ เราเสิร์ฟเราจะหมุนเสิร์ฟเป็นคำๆนะครับ
อืม
ท่านผู้ชมก็ สามารถที่จะ
อืมตกแต่ง
หยิบได้เป็นคำๆไป
อ๋อ
สำหรับปาร์ตี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับค็อกเทล
ดีมาก อ่าค่ะ
นะ แล้วก็ตามด้วยน้ำสมุนไพร ก็แล้วแต่นะ
ค่ะ
มีคนเขาแอบยิ้มท่านผู้ชมตามด้วยน้ำสมุนไพร
น้ำสมุนไพร
ที่ทำจากองุ่น
อืม นี่แต่สุขภาพเลือดลมดีอะ
ทำให้การไหล การไหลเวียนของโลหิต
อ่าใช่ค่ะ
มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับท่านผู้ชมผมพูดถึงเรื่องน้ำสมุนไพรนะครับ
อ่า
ท่านผู้ชมอย่าคิดว่าผมหมายถึงอะไร น้ำสมุนไพรที่ทำจากองุ่นนะครับ
อืม กินแล้วมีเลือดฝาดนะ
นี่นะ
<laughs> แก้มแดง
อ๋อกินแล้วมีเลือดฝาดเอาละท่านผู้ชม
ใช่
วันนี้ ผม
อืม สาวๆต้องชอบมากแน่ๆนะคะเมนูนี้
เอาละ
เรียกได้ว่า
ผมว่า จัดไว้สี่
ไขมันต่ำ
สี่อันอย่างนี้นะครับแล้ว ยังไม่พอท่านผู้ชมเราเพิ่มความ เขาเรียกว่า ความจัดจ้าน
fresh นะ ค่ะ
หรือ freshness เนี่ย ขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ให้ให้สมเหมาะถูกว่าเวลามีเมี่ยงเนี่ยถูกไหมฮะ
อ๋อต้องมีแบบมะนาววางอะนะ
น่ากินแล้วมันได้มันได้เฟรชชี่นิดนึง
ค่ะ
นะครับก็จะใช้มะนาวเนี่ย ใส่เข้าไป
อืม
นะ
อ่าเพิ่มรสจัดจ้านเข้าไปอีกนะคะ เป็นสีสัน มีสีแดงนะเมื่อกี้
ก็จะ สามารถที่จะนะ เพิ่ม
โอ้เพิ่มหน้าตาน่าทานขึ้นมาอีก
ไอ้มันมันดูน่านะ
อ่ามีสีแดงสีเขียวนะเห็นไหม
ให้มันดูน่าทานขึ้นมานิดนึงท่านผู้ชมผมขอก็หยิบ
เพิ่มความมันนะคะทีนี้
อ่า เวลาเมี่ยงมัน มา
โอ้โห
ท่านผู้ชม เนี่ยผมว่า
คำเดียวไม่พออะบอกเลย
ผมว่าแค่นี้ท่านผู้ชม
นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรา เราจัดเสิร์ฟแล้วนะครับเป็น เมี่ยงปลาทูน่าสมุนไพรนั่นเอง
อือหือ
ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะ ห่อใบชะพูได้ห่อใบสลัดอย่างอื่นก็ได้
ค่ะ อ่าใช่
หรือท่านผู้ชมทำอย่างนี้เนี่ย ห่อใบห่อก๋วยเตี๋ยว อ่า
เอาที่เป็นเส้นเส้นใหญ่
ห่อก๋วยเตี๋ยวห่อแป้งโรตีได้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมก็เรียบร้อยยากไหมครับน้องแนทยากไหม
อืม ค่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งเมนูง่ายมาก
ง่ายมากๆนะครับสำหรับเมนูนี้แต่แน่นอนท่านผู้ชมเรามีตั้งสามเมนูวันนี้จะมาฝากท่านผู้ชมซึ่งเหลืออีกสองแน่นอนนะครับซึ่งจะเป็นเมนูอะไรเราไปพบกัน
ๆค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
ช่วงหน้าครับ
ค่ะ